สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องคะนี่คือนิ้วใบตองที่พัชชาม้วนไปแล้ว เป็นใบตองกล้วยอ่อนกล้วยน้ำว้าด้วยค่ะพี่น้องคะวันนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเข้าช่อโบราณพี่น้องคะ ช่อโบราณนะคะ อันดับแรกก็ม้วนเลย ม้วนนิ้วก่อนค่ะ ม้วนนิ้วแล้วก็สอดนี้เข้าไปนะคะรวด สอดลวดเข้าไปแล้วก็เย็บค่ะ ใครสนใจ stapler ปากกว้างสั่งได้ค่ะไส้ดีแท้ไส้ดีว่าเป็น stapler ปากกว้างเบอร์สิบ stapler น่ะเอาไปเวลาเราเย็บแล้วมันค้างให้เคาะลูกออกแล้วเปลี่ยน stapler แถวใหม่ใส่อย่าเอาแถวเดิมใส่เด้อพี่น้องเด้อหลายๆคนที่ใช้ยังไม่รู้วิธีการใช้ stapler บางทีมันค้างเราเอาลูกออกเราก็ยังเอาแถวเก่าเข้าไปเวลาเราไปเย็บต่อมันก็ค้างอีกเหมือนเดิมฉะนั้นให้เปลี่ยนแถวใหม่เลยค่ะจะดีขนาดไหนมันก็ต้องมีค้างบ้างนะคะพี่น้องค่ะ stapler ก็เป็นเรื่องปกติเนาะเออใครสนใจก็สั่งได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่ ด้วยค่ะพี่น้องคะเนี่ย stapler ตัวนี้คือข้อดีมันใส่ได้สองแถวพี่น้องจ๋าใส่ลูกได้สองแถวแล้วก็ทนนะคะ ถามว่าพัชชาใช้มันมีค้างบ้างไหมมีเป็นเรื่องปกติเลยแต่โดยรวมแล้วคือมันใช้ดีอ่ะพี่น้องคะโดยรวมนะคะ อืม คำว่าใช้ดีนะที่นี้คือหนึ่งมันทนสองเวลาเราเย็บมันแน่นดี สามมันปากกว้างมันสะดวก แต่ถามว่าข้อเสียมันก็มีมีบททุกอันทุกรุ่นนั่นแหละพี่น้องจ๋าดีขนาดไหนมันก็มีค้างบางทีเราเย็บแบบว่าจังหวะรัวๆแบบนี้นะเออบางทีเราเย็บผิดจังหวะมันก็จะมีค้างบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ให้เปลี่ยนแถวใหม่เลยลูกนะเอาออกแล้วเปลี่ยนแถวใหม่ บางคนยังใช้ไม่เป็นเนี่ยนะพี่น้องบางคนก็ว่าโอ้พระเจ้าแม่ใช้แต่มันคือค้างนะนี่นะนั่นให้เอาลูกออกแล้วเปลี่ยนแถวใหม่นะคะ แล้วเวลาเย็บให้เย็บให้เป็นจังหวะ เวลาใช้แรกๆก็จะฝืดของใหม่ใครได้ของใหม่ไปแรกๆก็จะฝืดเดี๋ยวใช้ไปมันก็ซิมอนค่ะพี่น้องคะอันนี้คือเข้าช่อแบบโบราณเลยเด้อพี่น้องคะว่าจะเข้าเป็นแม่สิบหก นะคะ เข้าแม่สิบหกเนี่ยพัชชาจะใช้นิ้วสองขนาดนะคะ มีขนาดใหญ่แล้วก็ขนาด ไม่เล็กมากขนาดกลาง นิ้วนะถ้าเราใช้ขนาดเดียวเลยไม่ได้ค่ะพี่น้องคะ อืมไม่ได้ต้องใช้สองขนาดเวลาเข้าช่อมันจะได้สวย ด้านข้างในพัชชาก็จะตัดเจียนออกตลอด อันนี้พัชชาเลือกใช้เป็นกล้วยน้ำว้าเพราะว่าใบตองกล้วยน้ำว้านี่เป็นใบตองกล้วยอ่อนนี่จะสวยพี่น้องคะ กล้วยอ่อนให้กล้วยน้ำว้ากล้วยแก่ให้ตานีเด้อค่ะพี่น้องคะเออแต่กล้วยน้ำว้านี่ก็จะมีข้อเสียอยู่คือกันคือว่าถ้าเป็นรอยแตกรอยอะไรแล้วมันดำเร็ว ด้านข้างเราก็ตัดออก ถ้าว่ามันสั้นเราก็ต่อค่ะ อันนี้คือการต่อชิ้นงานค่ะ ต่อลงไปอย่างนี้ เวลาเราเข้าช่อเราจะได้เข้าง่ายเห็นนะพี่น้อง เวลาเรียงนิ้วก็สำคัญด้วยค่ะ การลดหลั่นของนิ้ว ก็สำคัญเรียงยังไงให้สวยเนาะ เรียงยังไงให้เสมอกันนะ ใบตองกล้วยอ่อนสีก็สวยไปอีกแบบ กล้วยแก่ก็จะดูเข้ม เข้มขลัง กล้วยอ่อนก็จะดูทันสมัยขึ้น มีลูกเล่นขึ้น เพราะว่าสมัยสมัยก่อนสมัยโบราณ เขาก็บ่ได้ใช้ใบตองกล้วยอ่อนนะ พระเจ้าก็ใช้แต่ใบกล้วยแก่ ปัจจุบันนี้เนาะ กระเทยหลายขึ้นพี่น้องคะ ความคิดสร้างสรรค์มันก็มากขึ้นนะคะ พี่น้องคะ หยิบยกนั้นมาทำ หยิบยกนี้มาทำแล้วก็สวยเนาะ อย่างเช่นเอาใบกระบือมาทำนิ้วบายศรีอย่างเงี้ย เอาริบบิ้นมาทำนิ้วบายศรีแบบเนี้ย ใบตองกล้วยอ่อนมาทำนิ้วบายศรี เพราะสมัยก่อนมันไม่มีแบบนี้ มันมีแต่ใบตองกล้วยแก่อย่างเดียวดิ เออ เป็นอย่างจังหวัดกระเทยเยอะขึ้น ส่วนมากความคิดพวกนี้มาจากกระเทยนะคะ ความคิดที่สร้างสรรค์ค่ะ พี่น้องคะ อืม พัชชาคิดเองนะคะ ไม่รู้ว่ามาจากผู้หญิงหรือกระเทยหรอก แต่ในความคิดของพัชชาน่าจะมาจากความคิดกระเทย เพราะกระเทยนี่เป็นเพศที่แบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะพี่น้องจ๋า อืม มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็หาแต่สิ่งแปลกใหม่เข้ามาแบบนี้นะ ส่วนมากงานฝีมือนี่เนาะ งานฝีมืองานใบตองส่วนมากอะ นอกจากคนเฒ่าคนแก่ที่ทำแล้วก็ยังมีสาวประเภทสองนี่แหละพี่น้องที่กำลังสืบสานวัฒนธรรมพวกนี้ไว้นะ เพราะว่าเด็กน้อยพวกวัยรุ่นพวกผู้หญิงผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยสนใจงานฝีมือพวกนี้แล้วเนาะ นอกจากคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนมีอายุแน่นะ อืม แต่ผู้หญิงซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยสนใจงานฝีมืองานใบตองพวกนี้ ก็ยังมีกระเทยนี่แหละค่ะอนุรักษ์ไว้นะคะ กระเทยนะตั้งเป็นปิ่นนะเหมือนพัชชาเอง มันจะเป็นมันก็ไม่ต้องไปเรียนอะไรยากนะพี่น้องจ๋า มันเหมือนแบบว่ามีต้นทุนเดิมแต่แต่ไหนแต่ไรมาอยู่แล้วนะ พอมาจับมาบายนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นเลยไร เออ อันนี้มันเรื่องจริงนะพี่น้องเอ้ย มันเหมือนมีต้นทุนมาอยู่แล้วอะ มาจับมาบายแล้วก็ ก็คือว่าแหละคนมีพรสวรรค์กับมีพรสวรรค์กระเทยเฮ็ดบ่เป็นก็มีเนาะจ๊ะ คือว่านะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องคะแม่บายศรีโบราณนะคะ พี่น้องคะนิ้วใบตองกล้วยน้ำว้าอ่อน ห่อด้วยใบตองกล้วยตานีสีเขียวเข้มนะคะ ส่วนโค้งงอเราอยากได้แบบไหนเราก็ดัดเอานะคะ พี่น้องเพราะเราใส่ลวดเข้าไปข้างในแล้วค่ะ อันนี้เป็นแม่บายศรีสิบหกนิ้วนะคะ เป็นแม่บายศรีพรหมค่ะ พี่น้องคะเป็นยังไงเจ้าคะสวยงามบ่จ้าหากดูแล้วชื่นชอบในผลงานฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาเด้อจากกดแชร์ออกไปหลายๆคลิปจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ